สวัสดีจ้าวันนี้จะมาทำอาหารเช้าให้ดูจ้า แผ่นโรตีนะคะแผ่นโรตีแล้วก็อยากเจ๊งโจชานไปตากาไทยเรียกว่าไห้ ยันโตเปาะแปงอ่ะเจ๊งยันโตเปาะแปงแค่จะจิ้นตานสินะจะจิ้นตานสิแก เรามาทอดไข่ดาวก่อนนะคะ เรามาทอดไข่ดาวก่อนจ้า จิ้นตามสินะ โอเคเราทอดไข่ดาวก่อนนะคะ เรามีแฮมเรามีหมูหยองนะคะมีมีหมูหยอง ทอดไข่ดาวก่อนจ้ะ กลับอีกด้านหนึ่ง โอเค ก็มาให้กำสั่งหาลาโอเค ก็มาลาเจ๋งปอกแปงสิ้น โอเคจ้าเรามาทำแผ่นโรตีกันเลยนะคะ <coughs> เรามาทำแผ่นเรามาทำแผ่นโรตีกันเลยจ้า ไม่ต้องใส่น้ำมันก็ใส่ก้าเหยาอ่ะ จากกำยังฟองเราเฮยอย่าตักกันล่ะโอเค 整早餐好簡單㗎。เราเราทำอาหารเช้าง่ายๆนะคะแผ่นโรตีสามารถทำอาหารเช้าได้จ้ะ ทำเป็นอาหารเช้านะคะ กลับอีกด้านหนึ่งก่อนจ้ะ พอเรากลับอีกด้านหนึ่งทีนี้เราก็ใส่ไข่เข้าไป ก็มาฟองที่ตานเราได้จิ้นที่ตานก็มาฟองที่ฝอถอยเลยล่ะ ฟองที่ฝอถอยเลยใส่แฮมเข้าไปจ้ะ พลิกอีกด้านหนึ่งแล้วก็ใส่ ไข่เข้าไปใส่แฮมเข้าไป ตามด้วยหมูหยองนะคะ หลอดจิ้วหยกส่งเลยหลอดที่ฝอถอยเลยแล้วจิ้วหยกส่งเลย ใส่หมูหยองเข้าไปนะคะ ใส่หมูหยองเข้าไปจ้ะ โอเค จากนั้นเราก็ปิดไฟแล้วก็ม้วนเลยนะคะ ม้วนเลยนะคะ โอ้ยร้อน ม้วนเลยจ้ะม้วนเลยนะคะ ม้วนก็จะได้เป็นแผ่นแบบนี้จ้ะ เวลาจะกินก็เอามีดตัดเป็นชิ้นๆนะคะใส่นะคะ โอเคจ้ะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วจ้ะอาหารเช้าเวลาจะกินก็ตัดเป็นชิ้นๆนะคะ โอเคเสร็จที่ชิ้นก็ก็มาฉีดฉีดใส่ใส่เก่าฉีดเยอะกว่าเก่าเอาฉีดไปแต่ก็ไทยฮะละ 嗱，切咗啦，切咗食嗰陣時就切一個嚿咁樣啊。好啦，好簡單啦，大家好啦，再見啦，拜啦，จ้า，拜拜จ้า。